ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุหน้าฟาร์มสเตย์จอนนี่แล้วค่ะพี่โจ้แล้วมอเตอร์ไซค์มันมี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 กี่คนอ่ะ
สองคนเด็กเด็กที่เจ้านี้อุ้มพี่ลิน
แล้วแล้วแล้วผู้ใหญ่อ่ะ
ผู้ใหญ่นอนอยู่ถนนครับทำไมเขาไม่เรียกหนึ่งหกหกเก้ากันนะไม่เข้าใจอ่ะ
ลินลินเรียกแล้วตอนแรกอะเมื่อกี้เนี่ย
เอาพี่ลินเรียกใช่ไหม
สสรุปนี่คือเด็กไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เจ้านี้ขึ้นรถแล้วเด็กอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินโทรอีกก่อนเดี๋ยวลินโทรอีกก่อน ค่ะ เออเป็น
บอกไม่ใช่พวกพี่ไม่ได้หัวตอนนี้อย่าเพิ่งสอบคนมันไหนครับผมเอาคนไปโรงพยาบาลก่อน
เป็นเป็น เป็นเด็กน้อยคนนึงนะคะไอ้จอนนี่อุ้มไปโรงพยาบาลค่ะแต่ว่าผู้ใหญ่น้องน้องหลังน้องหลังกำลังเบิงอยู่ค่ะอยู่ตรงนั้น
ลังลังมันเคยเห็นไอ้ไอ้มันเห็ดกู้ภัยอยู่
หลังเป็นเอ่อกู้ภัยนะคะเพิ่นอยู่นอนอยู่กลางถนนโอ้ยคือสนจังใดล่ะมันไปแห้งติรถรถ
ผมผมยืนกินน้ำอยู่พี่ลินผมเหลียวบ้างโยงก็เหลียวบ้างเหลียวกินน้ำเลย ปิกอัพสีดำครับมันก็ปั้งเลยอ่ะผมก็วิ่งออกมา
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้พี่โจเท่าไหร่มีนาฬิกากันไหมเรามีโทรศัพท์ไหม
นี่ครับไม่มีครับพี่ลิน
อ้าวจากจากโมงแล้วคะ
จะมองแล้วตอนจะมองเรามีนาฬิกาป่ะ น่าจะมีนะ
สี่โมงครึ่ง
คลิปนี้นะคะ รินขอบอกไว้ก่อนว่า รินบ่รู้ว่าน้องพาขวัญกับแม่คุณจ๋านะคะ เป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ รินนึกว่าแม่นคนที่มาเที่ยวทั่วไปนะคะ ขออนุญาตหลายๆค่ะ รินบ่รู้จริงๆค่ะ
ปั้งเลยพวกผมวิ่งออกมาเลย
รอดด้วยเหรอ ระวังเด้อ หมาเข้ามาในบ้านมั้งเนี่ยสองตัว อันไหนคะ รถกระบะ รถรถรถกระบะพี่เข้ามาข้างไหนพี่ถ้าสิมาถ้าสิจอดนะเข้ามาข้างไหนจะไปจอดนั่นรถมันหลาย รถรถกระบะเห็นพี่เขาว่ารถกระบะ โอ้ยคือบ
หนึ่งหกเก้าไม่ไม่ได้อยู่อบตพี่ลินทำไมเขาไม่มา
ไม่รู้เนี่ยโทรแล้วเนี่ย อันไหนนะ กระบะไปเลย โอ้ญาติพี่น้องไผเนาะจ้ะรถ รถอันไหนเนาะเนี่ยเหรอ นี่บ่กล้าไปเบิ่งใกล้ๆดอกค่ะ หนีมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะรถหนึ่งหกหกเก้า โอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเนาะค่ะเนาะขอใหญ่เป็นนี่ยังคนใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าหมวกกันน็อกมันหล่น หลังหลังกำลังเบิ่งอยู่ซอยหนึ่งหกหกเก้าเด้อค่ะ พี่แอดนะคะ พี่แอดก็ช่วยโบกรถนะคะ พี่แอด จ้ะจะลิ้นพาไปเบิ่งไปทาง โอ้โอ้โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นขยับได้อยู่ค่ะเพิ่นขยับได้อยู่ เดี๋ยวนะคะเพิ่นขยับได้อยู่ค่ะ โอ้ถ้าขยับได้เดี๋ยวนี้จะขยับเข้ามาก่อนสั่น นะคะ ใสใส เพิ่นขยับได้อยู่แม่นบ่ อันนั้นค่ะเพิ่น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 ขยับได้อยู่เด้อค่ะ เห็นเห็นเห็นอยู่บ่คะ เห็นเห็นตอนรถต่ำอยู่บ่รถอีหยัง อ๋อจ้ะ เห็นเห็นเห็นเขาว่าเป็นรถกระบะ รถกระบะสีดำ รถกระบะฟอร์ดสีดำเขาว่า แล้วสิแม่นบ่เบิ่งต้องต้องต้องรอเบิ่งอันกล้อง ค่ะ กล้องไอ้จอนนี่น่ะสิมีอยู่ พี่แอดพี่แอดพี่แอดรถอะไรชน พี่แอดไม่เห็นใช่ไหม ใครใครอยู่ข้างหน้าโต้งใช่ไหม ผู้ใดให้ แม่แม่ ผู้ใดแม่จอนนี่บ่ แม่จอนนี่ก็ให้นะคะ
ไม่รู้ครับรถยนต์รถหนีไงไม่รู้แหละรถสีดำผมเห็นแค่สีดำครับผมเลี้ยวมองเลี้ยวจากในบ้าน
ที่แต่พี่โจ้เห็นเห็นเลยใช่ไหม
ผมเห็นครับสีดำครับ
แต่แต่ว่าเรา มันก็สิไปเลยอะเนาะ
มันปั้งครับผมก็รีบวิ่งออกมาเลยผมเพราะผมกินกินน้ำผมหันมาทางนี้พอดี
อ๋อ
แต่ต้องหาพี่เจนี่ติดกล้องไว้แถวนี้ไหมอะต้องให้ติดกล้องนี่ไงนี่ไงพี่กล้องตัวนึงอยู่เนี่ย
น่ะมีมีมี
ครับ
มีมีกล้องอยู่เด้อค่ะมีกล้องอยู่เดี๋ยวเจอนะคะมึงเจอนะไอ้พวกที่หนีไปอะ
ไหนอะ
ฮะเขาจอดแล้วเหรอ
ไหน นั่นแหละผมจำว่าสีดำนั่นแหละ
นู่นน่ะรถรถสีดำนั่นน่ะ
อ๋อเพิ่นจอดไหนไหน
รถน่ะหัน
อ๋อค่ะ
หันหัวไปชนในนั้นน่ะ
อ๋อนิสสันนั่นบอกคะ
ครับ
อ๋อคันนิสสันนั่นบ่
อ๋อเขาเขาเขาจอดอยู่ใช่ไหม
น่าจอดอยู่
อ๋อโอ้ยนึกว่าเป็นคนหนี
เพราะว่าผมเลี้ยวมาผมเห็นอยู่ว่าปิกอัพสีดำ
นิสสัน โอเคค่ะคันนั้นเด้อค่ะเด้อโอ้เพิ่นจอดอยู่ขอโทษหลายๆ
ยายขี่บ่นี่
ยายขี่รถมอเตอร์ไซค์
เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือต่ำแบบใดคะ
เอ๊ะผมมัวแต่กลับรถนี่
อ๋อเจ้าขับรถคันนี้
ผมเห็นดัง ก็เห็นลมแล้วอ่ะ
อ๋อ
เห็นมันดังอยู่
อ๋อ
ผมนึกว่าอะไรมัน
อ๋อค่ะค่ะค่ะอันน้องแทนก็อยู่นี่เด้อค่ะ
ได้รถ
เอาเพิ่นขึ้นน้ำเอาขึ้นเนี่ย
ยังเร็วเลยทางตรง
มีขั้นตอนอยู่มีขั้นตอน
อ๋อขาเพิ่นหักอ๋อ
โอ้จะเลี้ยวรถมานี่
อ๋อแล้วสิขึ้นนี่บอกคะ
เราสิมาเที่ยวว่าเนาะ
รถรถกระบะน่ะบอกสิมาเที่ยวหรือว่ามอเตอร์ไซค์
รถมาจากนู้นสีดำน่ะ
จ้า
รถสีดำมาจาก
แล้วแล้วรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ฮะ
แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์มาจากทางโน้นมั้งมาแล้วเลี้ยวตัดหน้าน่ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์เลี้ยวตัดเข้ามานี่
ครับ
และไอ้คนจะมาเที่ยวในเมื่อมันถึงแล้วทำไมมันต้องเร็วขนาดนี้ ต้องให้เทศบาลเขา วาง ลูกระนาดเพื่อชะลอความเร็วเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้มันสถานที่ท่องเที่ยว
เพื่อมันจะได้ไม่เกิดซ้ำซ้อนเนาะ
ค่ะ
อย่างเราลูกค้ามาเห็นอย่างนี้เราก็สงสารจับใจ
โอ้ได้ยินแต่เสียงร้องกลัวเขา กลัวเขา
พี่เข้าห้องน้ำพี่ว่าอุ้ยเสียงอะไรตอนแรกพี่คิดว่ารถทัวร์
ค่ะ
เกิดอะไรหรือเปล่าพี่ก็รีบออกมาแล้วพอมาเห็น
วันก่อนก็ชนหมาหนูอยู่บ้านหลังนั้นก็เปิ้งแล้วรอบนี้อีกกำลังซักผ้าอยู่ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาดูทีมงานก็รีบวิ่งมาดู
อธิบายไม่ถูก บอก เออ อืม โอ้ย
โอ้ยค่ะ
จะแมนเนาะ
ขับขี่เด้อค่ะเด้อ จังใดก็ให้ลูกกฎจราจรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะเส้นนี่มันมันลงโน้นพอดีค่ะมันลงมันเป็นทางลาดชันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขาหักเออเพิ่นกำลังดามขาอยู่นะคะนุ่น ลิ้น ลิ้นลิ้นลิ้นไม่ขอไปใกล้นะคะเพราะว่าลิ้นย่านลิ้นเป็นคนกลัวเลือดนะคะ โอ้ปตึงตึงมาแล้วค่ะอีกคันนึง พี่พี่คะไปนี่ยายนี่บอกเพิ่นถอยออกนะ เอาปตึงตึง เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะมีปปตึงตึง ยายยายอินดี้บ่ต้องให้ดอก ยายบ่ต้องให้ยายอินดี้เอ้ยขวัญขวามาขวัญมาขวัญมาขวัญมา
ไม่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 หรอก
ยายเห็นเลยบ่ แล้วแล้วขาหักซื้อๆแล้วขาหักแล้วแล้วบ่เป็นอย่างไรแล้วขาหัก แล้วแค่ขาหักแล้วฮะ ฟื้นอยู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นกระดุกกระดิกตัวอยู่
มันหักบ่
แค่ขาหักซื้อๆแค่ขาหัก จ้าแค่ขาหักแค่ขาหัก บอกไปบอกแม่จอนนี่แม่จอนนี่แล้ว
เราหูว่าเราหูเมื่อว่า
หูเมื่อยุ่งหูเมื่อยุ่งเมื่อกี้ลิ้นเห็นอยู่
ไม่ตรวจเรา
ไปลิ้นกับลิ้นยังบอกแม่จอนนี่ก่อน เออค่ะ
ลิ้นขออภัยหลายหลายเด้อค่ะคลิปนี้ลิ้นบ่รู้ว่าคนที่ถูกรถชนนั่นเป็นน้องพาขวัญกับแม่คุณจ๋านะคะ ลิ้นบ่รู้จนลิ้นได้ย่างมาหาแม่อ้ายจอนนี่นั่งคุยกันสักพักหนึ่งลิ้นถึงรู้ว่าเป็นพาขวัญนะคะ ลิ้นขอโทษหลายๆค่ะ
ตอนนี้พวกพี่โจ้นะคะกำลังเข้าไปเบิ้งเพราะว่าเออพอดีเสี่ยปุ๊แล้วอยู่ตลาดลิ้นโทรบอกกันแล้วให้ไปหาไอ้จอนนี่แน่ให้แวะไปหาไอ้จอนนี่แน่ เอาอย่าได้มีมูนะคะมันมันมีกำลังใจได้ถ้าเกิดแบบเนี้ย โอ้ยตาย ขออย่าให้เป็นอย่างเด้อค่ะเด้อ